ถ้าพวกท่านรู้จักพอดีอ่ะมันจะง่าย พระองค์จึงเรียกว่ามัชฌิมา คือทางสายกลาง30 ปีแล้วก็ยังเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมอะไรล่ะ ก็ยังไม่วางไม่เป็น ธรรมะคือการเห็นความจริงแล้วปล่อยมันได้ น้ำลายเราบ้วนออกมา พอออกจากปากแล้วมันน่ารังเกียจแล้วเนาะเอ๊ะล่ะนี่ไม่เห็นของจริง นี่คือธรรมะ พวกท่านยังรังเกียจตัวเองอยู่เลยอ่ะ แต่รังเกียจในสิ่งที่ไม่สมควรรังเกียจนะ แต่ไม่รังเกียจความรักความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาไม่เห็นตัวเองเลย ธรรมะคือการได้เห็นตัวเองเรียนรู้ตัวเอง ว่าเราโลภยังไงเราขี้น้อยใจยังไงเนี่ยนี่มันไม่เห็นธรรมะจริงๆธรรมะจริงๆคือการกลับไปปรับใช้กับตัวเองได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นเมื่อนั้นธรรมะเกิดแล้วนี่คือธรรมะในชีวิตประจำวันในนี้ มีความรู้ความสามารถไม่เท่ากันมีสติปัญญาไม่เท่ากันมีภูมิหลังไม่เท่ากัน แต่เรารู้นะปัจจุบันนี้เราเป็นใครใช่ไหมแล้วเราจะแก้ไขมันยังไงไอ้ความอยากได้ที่ไม่ถูกต้องเป็นเปรต ไอ้ความโมโหโทสะนั่นอสุรกายไอ้ความคิดอยากจะทำร้ายคนนั่นน่ะสัตว์นรกแล้ว มีไหมมีไหมเขาฟังข่าวแล้วหมั่นไส้มีไหม นั่นน่ะสัตว์นรกมาแล้วนายบอกว่าเราไม่มีไงนายเราบอกเราไม่เป็นเปรตเป็นสัตว์นรกจนกว่าเราจะเป็น พระโสดาบัน พวกท่านต้องเห็นความชั่วในใจของตัวเองนะ ปฏิบัติธรรมต้องเห็นความไม่ดีในใจของตัวเองต้องเห็นความไม่ดีของตัวเอง ความขี้น้อยใจความขี้อิจฉา ความยึดมั่นถือมั่น พอคนมีตังก็จะหวงแหน แล้วก็มีความยึดมั่นถือมั่น ตอนเด็กๆเราจะเป็นคนที่แจ่มใสเบิกบาน แบ่งปันยิ้มแย้มไม่โกรธไม่ค่อยอะไรใช่ไหม สัญญาถูกสร้างตัวใหม่ขึ้นมาอัตราเพิ่มขึ้นพอกพูนหนาขึ้นเรื่อยๆตามอายุและประสบการณ์ ถ้าเข้าใจธรรมชาติก็เข้าใจธรรมะ